สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ผมก็มา เก็บเห็ดเป็นมื้อที่หกครับ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้ทุกคนเด้อครับ ให้ติดตามเบิ่งเด้อครับว่าเป็นจั่งใดครับ กำลังเดินทาง กำลังฮอด กำลังสิขึ้นครับ กำลังฮอดภูครับ ภูพระใหญ่บ้านเฮาเนี่ยครับมุกดาหารครับ คือจั่งช่างตั้มเพิ่นเว้าแหละ มุกดาหารบ้านเฮา ถ้าบ่ขี้คร้านนี่บ่อึด แนวอยากแนวกิน มาพ้อดอกหนึ่งครับ เอาเนี่ย นะครับ มาเมียครับมื้อนี้ มากับอึ่งเผาครับผม กำลังพ้อดอกหนึ่งครับ มันมันครับ เฮ็ดบานครับ พ้อ อยากแมน เป็นหมูขาวครับ คนอยากร้ายครับมื้อนี้แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ ดอกจุ่มกับพอมีอยู่ครับครับ นี่ไข่ครับ มีไข่นะครับ หมานอยู่ครับ เฮ็ด อันนี้ก็กินได้นะครับ เห็ด ถั่วด้วยครับอันนี้เขาเอิ่นเห็ดหำฟ้านครับ เอาไปปิ้งครับ ปิ้ง ท่าเกลือท่าเกลือปิ้งกินครับ เห็ดหำฟ้าน ก็แซ่บอยู่ครับ กินได้ครับ ออกเหลืองๆ เอาเอาอันอันเหลืองๆนี่ออกแล้วก็ ท่าเกลือปิ้งครับ กินได้ครับเห็ดนี่เห็ดหำฟ้านครับภาษาอีสานเอิ้นครับ มามาพออีกแล้วครับ ดอกงามนี่ครับดอก เห็ดระโงกขาวครับ อยู่นี่มีแต่ปลาเห็ดระโงกขาวครับ ท่านผู้ชม มีแต่ดอก งามอยู่ครับ ดอกบานก็มีครับมันนี่ เริ่มบานแล้วครับ ของลายมือแล้วครับ โอ้มาพอของแท้ครับนี่ครับดอกใหญ่เลยครับ โอ้ ได้ไหมครับผู้ใหญ่บ้าน โอ้โหครับ
จอดรถไป ข้าถึงจะร้านมันนี้
ก็พ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้ใหญ่เพิ่นครับ เพิ่นก็เฮาก็ขึ้นมาคือกันครับ ครับดอกใหญ่ครับ งานอยู่ครับ โอ้ยดอกใหญ่ครับ อันนี้เขาเห็ดเอิ้นเห็ดกระแป้งครับ เห็ดกระแป้ง กินได้ครับเห็ดก็ได้ เห็ดกระแป้ง คุณเมียไปทางไหนเนาะคุณเมีย เราเห็นกันแหละกับคุณเมีย เฮ้ย อ้วน มีพุ่นจ้ะ เป็นยังไงเนาะมานอยู่ โอ้ยได้ไล่ก็เฮาอีก ขอบบุญขอบคุณเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มโนเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ใหญ่ให้สูงกันสุขสุขคน ก็เริ่มบานหลายแล้วครับ มื้อนี้ หกมื้อแล้วครับ เริ่มบานเบิดแล้วครับ ดอกใหญ่ เห็ดระโงกขาว อันนี้เขาเอิ้นเห็ดไหลเด้อครับพี่น้อง เห็ดเห็ดไหล นี่ครับ เห็ดไหล แกงใส่ แกงใส่หน่อไม้ครับ แกงใส่กันกับหน่อไม้นี่แซ่บแซ่บเลยครับ เห็ดไหลครับก็เอิ้น อันนี้เนี่ยเห็ดตะเบือครับดอกงามงามดอกสีฟ้าครับ เห็ดตะเบือ กินบ่ได้ครับ เห็ดเห็ดมีพิษ อยู่ไส ดอกงามอยู่บ่ ห้องยางลงมาทั้งพี่ทางกอไลทั้งพี่ ในหมู่หนึ่ง โอ้เห็ดละโงกขาว โอ้ครับเต็มตาเลยครับ มาทำกันสองคน ครับในคลิปนี้ก็ ในไลฟ์อยู่ครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมเด้อครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ